ผมขอแสดงความยินดี ในการที่มาอยู่พร้อมหน้ากันอย่างนี้ แล้วก็จะถือโอกาส ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ตามที่จะทำได้ ตามเท่าที่จะทำได้ ขอ ให้ถือเอาประโยชน์นั้นให้ได้ ให้ตามสมควร สิ่งแรกที่สุดมันก็คือการพูดจา ในการพูดจามันก็ต้องมีประโยชน์ มุ่งหมายจะให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ต้องให้ได้สำเร็จประโยชน์ ของการพูดจา การพูดจานั่นมันเป็น ลักษณะของ การติดต่อหรือการทำให้เนื่องกัน ถ้าไม่มีการพูดจามันก็ไม่ได้เนื่องอะไรกันถ้าไม่มีการพูดจาก็เกิดการเนื่องกันขึ้นมา ถ้าการเนื่องกันขึ้นมานั่น มันจะ มันควรจะนะเป็นประโยชน์ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์มันก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรมันก็ไม่มีความหมายอะไร ถ้ามันมีประโยชน์มันก็เรียกว่ามีความหมาย หรือมันมีคุณค่ามีคุณค่า ขอให้ได้รับประโยชน์หรือได้รับคุณค่าในการที่ได้มาพบปะกัน แม้ชั่วเวลาอันสั้นหรือเล็กน้อยนี้ การพูดจา มันก็ มีลักษณะเป็นการถ่ายทอด อยู่ในตัว คือถ่ายทอดสิ่งที่ยังไม่รู้ให้รู้ ใครยังไม่รู้มันก็ถ่ายทอดให้รู้ คันรู้แล้วมันก็ต้องมีประโยชน์มีผลเป็นประโยชน์ ถ้ามีผลไม่เป็นประโยชน์ก็เรียกว่ามันไม่เป็นประโยชน์ แต่ถ้าทำให้ดีฟังให้ดีให้แยบคายหน่อยแล้วมันก็จะมีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้น เพราะแม้แต่เสียงไก่ขันมันยังมีประโยชน์ ฟังดูดีแม้แต่ไก่ขันหรือไก่ร้องอยู่เจี๊ยบเจี๊ยบมันก็ยังมีประโยชน์ถ้ารู้จักใช้ประโยชน์ ทีนี้คนมันไม่รู้ไม่รู้จักใช้ประโยชน์ มันเอาแต่เรื่องตามใจตัวเองตามใจตัวเองตามใจตัวเองคอยได้ตามใจตัวเองมันก็พอจะแล้ว มันก็ต้องก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรนอกจากการตามใจตัวเอง การหลงตัวเอง ก็บางทีก็เป็นการเสียหายไปด้วยเสร็จ ความมีประโยชน์มันอยู่ที่ว่ามีการติดต่อ และการติดต่อนั่นก็เป็นไปอย่างถูกต้อง ไม่ถูกต้อง มันก็ มีประโยชน์ชนิดอื่นคือประโยชน์ที่ไม่ใช่ประโยชน์ประโยชน์ที่ไม่ใช่ความถูกต้อง ถ้ามันมีความถูกต้องมันก็มีประโยชน์ไปตามแบบของความถูกต้อง เราพูดได้เลยว่าความถูกต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะว่าไอ้ความถูกต้องนั่นน่ะ มันอธิบายได้โดยคำเพียงคำเดียว ว่ามีความถูกต้องแล้วมันก็ขจัดปัญหา ถ้ายังไม่ขจัดปัญหา หรือขจัดปัญหาอะไรไม่ได้มันก็ไม่ใช่ความถูกต้อง ถ้ามันมีความถูกต้องมันก็มีการขจัดปัญหา แล้วก็ได้รับประโยชน์จากการขจัดปัญหาหมดปัญหามันก็สบายดีนี่ นี่เรียกว่ามันมีความถูกต้อง มันมีความสุขสงบเย็นและมีความเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ ถ้ามันเป็นประโยชน์หมายความว่ามันกำจัดปัญหาได้อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนแล้ว ขอให้เราถือเอาสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ประโยชน์นั้น ให้ถูกต้องว่ามันขจัดปัญหา แต่ขอยกเว้นอีกหน่อยหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นทางเรื่องของภาษา สำหรับคำว่าประโยชน์ประโยชน์นี่มันแปลว่าการเกี่ยวข้องกันหรือผูกพันกันให้ติด ตังนุงนังรุงรัง ปะมันแปลว่าทั่วโยชนะมันแปลว่าประกอบหรือผูกพัน คำว่าประโยชน์มันแปลว่าประกอบหรือผูกพันกันให้ ให้มันยุ่งไปเลย นั่นในสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์นั้นมันก็จะต้องยุ่งอยู่ด้วยการผูกพันเสมอ แต่ถ้าให้มันมีความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้องแค่อย่างเดียวแล้วมันก็ เป็นการผูกพันที่มีประโยชน์แล้วทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็จะขจัดปัญหาไปด้วยในตัว ถ้ามีประโยชน์มันจึงขจัดปัญหา ดังนั้นผมจึงขอพูดสรุปสั้นๆว่าสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์นั่นคือสิ่งที่ขจัดปัญหาได้ นี่มันมีปัญหา มันมีปัญหาเสียเรื่อยปัญหาเพราะตัณหาสิตัณหานะเป็นเหตุให้ ให้เกิดปัญหาให้เกิดการผูกพันเนื่องกันไปเป็นตัณหาตัณหาเป็นความอยาก นั้นประโยชน์อย่างนี้ ฆ่ามันเสียให้ตายดีกว่าคำว่าประโยชน์ประโยชน์นั่น มันแปลว่าการผูกพันที่ทำให้เกิดปัญหา แต่ว่าประโยชน์ที่แท้จริงในความหมายที่เป็นธรรมะเป็นศีลธรรมนี่ก็คือสิ่งที่ เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเป็นประโยชน์แก่ใครๆเป็นประโยชน์แก่ทุกคนเป็นประโยชน์แก่ทุกคน มันก็ไม่มีโทษอะไร นั่นขอให้รู้จักคำว่าประโยชน์นี้กันไว้ดีๆ เพราะสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์นั่นให้โทษมหาศาลก็ได้ให้คุณค่ามหาศาลก็ได้ ถ้ามันเป็นไปอย่างไม่ถูกต้องมันก็ ให้ความเลวร้ายที่สุดอุปัทวะ แปลว่าอุบาทอาทีนวะแปลว่าทุกข์ว่าโทษอุปัทวะอาทีนวะ มันเกิดมาจากประโยชน์ ก็เห็นได้ว่าความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวมันเกิดอาทีนวะคือความอุบาท อาทีนวะคือความเป็นโทษ คือสิ่งเลวร้ายขึ้นมาเพราะความไม่ถูกต้องในการ ทำประโยชน์ คือการทำให้เกิดการเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวเนื่องกันขึ้นมา นั่นขอให้ท่านทั้งหลายจงรู้จักทำให้มีประโยชน์ ในความหมายที่ถูกต้อง คือสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์เพราะว่ามันมีความถูกต้อง สิ่งใดไม่ถูกต้อง สิ่งนั้นจะมีแต่โทษสิ่งใดมีความถูกต้องมันก็จะมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ประโยชน์ในความหมายที่ว่า เกี่ยวข้องกันอย่างมีประโยชน์ไม่ใช่ว่าเกี่ยวข้องกันอย่างให้นุ่งนังตุงตังตุงตัง นี่จะต้อง ระมัดระวังไอ้ถ้อยคำกันให้ดีๆ ไอ้ถ้อยคำถ้อยคำนั่นบางทีมันก็ให้ความหมายอย่างหนึ่ง ความหมายอีกอย่างหนึ่งตรงกันข้ามก็มีเช่นคำว่าประโยชน์ ประโยชน์ ในความหมายธรรมดานี่ตามตัวบาลีแล้วแปลว่าผูกพันผูกพันผูกพัน มันก็ยุ่งตายผูกพันผูกพัน แต่ถ้าประโยชน์มันก็ผูกพันกันอย่างดีผูกพันกันอย่างไม่มีโทษนะมันก็กลายเป็นสิ่งที่มี คุณค่าหรือความหมายถ้าว่าประโยชน์นั่นมันถูกต้องประโยชน์นั่นมันถูกต้อง มันจึงอยู่ที่ความถูกต้องเป็นหลัก ขอให้ถือเอาคำพูดอีกคำหนึ่งเป็นหลักว่า ธรรมะ ธรรมะ เพราะว่ามันคำเดียวกันกับความถูกต้อง มันความหมายอย่างเดียวกันแม้ไม่ใช่พยัญชนะเดียวกันแต่ความหมายมันอย่างเดียวกันความถูกต้องความถูกต้อง เมื่อมีความถูกต้องมันก็มีความเป็นประโยชน์ สิ่งมีค่าสูงสุดก็คือความถูกต้องความถูกต้อง ให้พระเป็นเจ้าผีสางเทวดามารวมกันตั้งล้านล้านทั้งหมดทั้งสิ้นของพระเป็นเจ้าถ้าไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีประโยชน์ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้ามันถูกต้องมันก็มีประโยชน์นะถ้าของพระพุทธเจ้านะไม่ต้องของพระเป็นเจ้านะฟังให้ดีๆนะผมพูดว่า อันแรกพูดว่าของพระเป็นเจ้านะมันก็คือว่า ยังไม่ใช่ความถูกต้อง แต่ถ้าของพระพุทธเจ้านั่นจึงจะเป็นความถูกต้อง นั่นความถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้นะ ท่านเรียกเป็นบาลีว่า สัมมัตตะ ช่วยฟังให้ดีๆว่าสัมมัตตะ นี่นักธรรมมาตั้งหัวล้านแล้วมันก็ยังไม่รู้คำว่าความถูกต้อง หรือไม่รู้จักคำว่าสัมมัตตะ คือคำว่าถูกต้อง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 รวมล้านกี่ล้านคำก็ได้รวมกันแล้วก็เรียกว่าความถูกต้อง เรียกเป็นคำสั้นๆคำเดียวว่าสัมมัตตะ ประกอบอยู่ด้วยคำว่าสัมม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 ากี่คำก็ไม่รู้ไม่รู้จุดจบเลยคำว่าสัมมาสัมมาที่ไม่ต้องมีจุดจบก็ได้ถ้ามันถูกต้องถูกต้องแล้วมันก็ไม่ให้โทษอะไร